ประทานน้องมา ผู้ชาย ให้เราได้เคียงคู่สอง และได้สมปองรักมัน อยู่ใกล้ชิด ใช้ชีวิตคู่กัน คุณพี่เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนคู่กัน แสงตะวัน คู่ฟ้า ยอดดวงใจ เธอเหมือนของใจ ที่ควรบูชา วันนี้แก้วก็เด็กแล้วเนี่ย ผู้สา
แก้วกับน้องตัวเองด้วย
แม่ปองใจ กัน น้องเป็นเหมือนดังผ้าขาวเมื่อคราวที่ได้ รวมคู่ อยู่ใกล้กัน สายสัมพันธ์เชิดชู จะแต่งเติมแต่งแฉลมน่าดูเป็นสีชมพู เป็นสีดำ น้องจ๋า น้อง รับรองในทุกเช้า ที่พูดอะไรต้องไปจำ สัญญาด้วยใจ ให้ทุกคำที่คือ ผู้นำ ภาวนา โปรดปราณีให้กับสี กัลยา โอ้ ไม่ใช่แม่นะลูก ก่อนนิทราคืนนี้ หลักเกณฑ์ที่เป็นสักขี นี้คงมีน้องและพี่ เมื่อกลับไป น้องคงได้ฝันดี ใส่ทองครองมาของพี่จะได้ ตรีเป็นสีผู้นำน้องจ๋า รับรองในทุกเช้า ที่พูดอะไร ต้องไปจำ สัญญาด้วยใจ ให้ทุกคำที่คือผู้นำภาวนา โปรดปราณี ให้กับสี กัลยา ให้สัจจา นอนนิทราคืนนี้ หลักเทียนเป็นสักขี ในห้องมีน้องและพี่ เมื่อ ใด น้องได้ฝันดี ฝันใส่ทองพระ ของพี่ ก็ได้บุตรดีเป็นสี ผู้นำ
พระเอกน้องนายเคียงฟ้าสี่พี่น้อง
นะคะ
พร้อมด้วยนางเอกกวางขาวอเนกราภครับท่านผู้ชม
ขอบคุณนะคะสำหรับเจ้าของรางวัลทุกท่านนะคะ
อีกสักครู่พบกับพระเอกเฉลิมชัยมาลัยนาคนะครับเทพบัญชาวมวยสอง